แต่ว่าในขณะเดียวกันนะเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทั้งในเรื่องของน้ำท่วมนะฮะก็คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายเราก็ห่วงเป็นพิเศษอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เรามีสายของท่านนายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีนะฮะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ค่ะพร้อมอยู่ในสายกับเรานะฮะสวัสดีค่ะท่านคุณหมอจเด็จค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาและท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตประเด็นเรื่องของน้ำท่วมสักนิดหนึ่งนะคะถ้าพื้นที่ไหนน้ำท่วมเนี่ยนะคะการเข้าถึงบริการของโรงพยาบาลต่างๆในฐานของสปสช.เราตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับเท่าที่เราตรวจสอบติดตามนะครับก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่
อืม
ค่อนข้างที่เราจะเป็นถึงขนาดต้องเป็นห่วงมากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาวะน้ำท่วมเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่สามารถออกมารับบริการในหน่วยบริการประจำได้อันเนื่องจากอาจจะเส้นทางเดินติด
ค่ะ
ตัดขาดหรือว่าเดินทางไม่สะดวกนะครับก็ขออนุญาตแนะนำว่าหากท่านเดินทางไม่สะดวกไปยังหน่วยที่ท่านไปประจำอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปหน่วยอื่นที่ไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องค่าใช้จ่ายจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสปช.ก็จะตามไปดูแลถึงแม้จะเป็นหน่วยบริการอื่นๆทุกหน่วยนะครับอันนี้กรณีที่ท่านไม่สามารถเดินทางไปยังหน่วยบริการประจำท่านได้แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่เราเห็นประเด็นก็คือพวกที่อยู่ติดบ้านติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่จำเป็นที่ต้องอยู่บ้านเพราะอันเนื่องจากน้ำท่วมเช่นล้างไตทางหน้าท้องอะไรเนี่ยเราจะลงไปดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในหลายๆปีว่าส่วนใหญ่บางทีน้ำมาไอ้น้ำยาท่านอาจจะเสียหายตรงนี้เราก็จะมีกลไกของเราเนี่ยเข้าไปดูแลและเรามีรายชื่อทุกคนนะครับว่าท่านอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยเราเข้าไปดูแล้วสัปดาห์ที่แล้วผมก็ลงพื้นที่แล้วก็ซักซ้อมกับไปรษณีย์ไทยที่จะ
อืม ค่ะ อา อ๋อ
ลงนำน้ำยาไปเพิ่มเติมให้หรือว่าลองไปเช็คดูว่ามีความพร้อมหรือไม่อันนี้กลุ่มนี้เรามั่นใจว่าดูแลได้ดีแน่นอนกับกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงบางครั้งเป็นผู้สูงอายุหรือว่าอะไรเนี่ยติดบ้านติดเตียงแล้วก็เกิดน้ำท่วมอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายหรือว่านำผู้ป่วยออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ประสานกับท้องถิ่นทุกแห่งนะครับที่เรามีกองทุนสุขภาพระดับตำบลเนี่ยขอให้ใช้เงินตรงนี้เข้าไปในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้องเดินทางออกมาต้องมีเรือมีอะไรเข้าไปอันนี้ก็ทางทำงานร่วมกับกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ออกหนังสือเวียนให้ท้องถิ่นทั่วประเทศเลยในการที่จะใช้เงินกองทุนที่เป็นของสปช.ร่วมกับท่านเนี่ยก็ท้องถิ่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าไปดูแลตรงนี้ก็เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมแม้จะมีความรุนแรงในบางพื้นที่เนี่ยแต่ว่าในเรื่องสุขภาพเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ค่อนข้างมีความมั่นใจนะถ้าเราที่ติดตามข่าวหรืออะไรเนี่ย
อืม
ยังไม่ค่อยเห็นประเด็นที่เป็นผลจากเรื่องสุขภาพอะไรมากนะก็เดี๋ยวยังเฝ้าระวังอยู่นะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะไม่เป็นปัญหามากครับผม
ค่ะตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็สายด่วนของเราใช่ไหมคะคุณหมอจเด็จคะ
ยังคงเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
อืม
1330 แล้วก็น้องๆเนี่ยจะรับโทรศัพท์ทุกครั้งฉะนั้นท่านมีประเด็นปัญหาติดขัดอย่างไรไม่เข้าใจบริการยังคงใช้บริการได้ตลอด
อ่า
24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนถามคุณหมอเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วนะฮะการทำงานสปสชนี่เกาะติดใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนยิ่งช่วงโควิดยิ่งชัดเลยคราวนี้ในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะฮะส่วนหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวบ้างก็คือบางครั้งการรักษาพยาบาลนะฮะอาจจะมีผลที่แบบผิดคาดไม่ได้เป็นอย่างที่พี่น้องประชาชนต้องการนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องระหว่าง คุณหมอกับคนไข้โรงพยาบาลกับคนไข้บ้างนะตรงนี้สปสชเราดูแลยังไงบ้างคะคุณหมอเจเด็ดคะ
ตรงนี้จริงๆตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่ปี 2545 มีมาตราหนึ่งเรียกว่ามาตรา 41 ตัวนี้จะเป็นกรณีที่เกิดเมื่อเราไปรับบริการแล้วเกิดความเสียหายต่อผู้รับบริการก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ย โดยที่เป็นเหตุสุดวิสัยที่คุณหมออาจจะรักษาดีแล้วแต่ว่าบางครั้งมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ย เวลาความเสียหายดังกล่าวเนี่ยเราจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งเข้าไปชดเชยเรากันเงินไว้ประมาณ1% ต่อปีของงบประมาณที่เราได้รับนะครับ
ค่ะ
เราก็จะกันเงินส่วนนี้ไว้หากท่านเกิดความเสียหายอย่างเช่นเกิดอาการ แพ้ยาอย่างรุนแรงทั้งที่คุณหมอก็ซักประวัติแล้วว่าท่านแพ้อะไรไหมแต่ก็ไม่ทราบว่าเกิดการแพ้บางครั้งถึงเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าอย่างที่เราล่าสุดที่เรามีกรณีฉีดวัคซีนต่างๆที่เราก็บอกแล้วว่าถ้าวัคซีนยังไม่ได้บางครั้งยังอยู่ในระหว่าง
อืม ทดลองอืม
การใช้ทดลองหรือว่าศึกษาใช้ช่วงฉุกเฉินก็อาจจะเกิดความเสียหายบางอย่างได้เนี่ยเราก็จะมีกลไกตรงนี้เข้าไปต้องเรียนคุณอนุมานะครับว่าทั่วโลกเนี่ยมีไม่กี่ประเทศที่ทำระบบนี้นะประมาณ25ประเทศจาก190กว่าประเทศเพราะว่า
ค่ะ
ประเทศส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วชั้นนำเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมระบบตรงนี้ว่าเอ๊ะมันต้องยอมรับก่อนสังคมต้องยอมรับว่าการรักษาพยาบาลบางครั้งเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วมันเกิดความเสียหายได้แล้วเราใช้กลไกตรงนี้ทำเข้าไปช่วยดูแลถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บางครั้งต้องรอไปฟ้องร้องกันที่ศาล
อ่า
แต่จริงๆจาก 10-20 ปีที่เราทำเรื่องนี้มาเนี่ยจะพบว่าคดีฟ้องร้องขึ้นศาลในเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยน้อยลงไปเยอะอันเนื่องจากเรามีกลไกตรงนี้เข้าไปดูแล
อืมค่ะ
นะครับก็เรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ20 ปีของการมีระบบตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีคนจำนวนเป็นหมื่นกว่าคนนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้เข้าไปบางครั้งถ้าเราติดตามข่าวจะมีบางที่เหมือนกันที่ผ่าตัดต้อกระจกแล้วก็เกิดความเสียหายมีการติดเชื้อในตาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ตรงนั้นตัวโรงพยาบาลเองก็จะเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือเองเลยด้วยซ้ำไปทำให้เกิดความแทนที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยตรงกันข้ามทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันว่าระบบบริการบางครั้งคุณหมอก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยระบบตัวนี้ก็เข้าไปดูแลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแสดงว่าเรามีระบบช่วยเหลือกัน2ชั้นคือ1โรงพยาบาลก็ดูแลคนไข้ของตัวเองกับ2ถ้าโรงพยาบาลดูแลไม่ไหวหรือไม่ดูแลก็ตามแต่สปสชพร้อมที่จะเข้าไปช่วย
ถูกต้องครับแล้วเราก็ใช้กลไกของโรงพยาบาลด้วยในการที่จะเข้าเสนอเรื่องตรงนี้เข้ามาเราจะมีกรรมการระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ระดับเขตในการดูแลโดยหลักของเราเนี่ยเราก็จะพยายามตั้งเป้าว่าเมื่อมีเรื่องร้องเรียนต่างๆจะเข้าไปช่วยเหลือให้ไม่เกินสัก30
ลดปัญหาตรงนี้ ค่ะ
วันเนี่ยควรจะจบได้ละเรื่องตรงนี้นะครับ
อืมค่ะที่ผ่านมาเราช่วยไปเยอะไหมคะคุณหมอจเด็จคะ
ถ้าเป็นเฉพาะกรณีที่ไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับประมาณ 14,000 กว่าราย ก็จริงๆถ้าดูจำนวนเนี่ยในแต่ละปีไม่ค่อยเยอะนะฮะปีละ700-800
อืม อืม
ล้านไม่เยอะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ บางครั้งเกิดเหตุสุดวิสัยต่างๆเหล่านี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ใช้เงินไปประมาณ
อืม
2,000 กว่าล้านในรอบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะก็ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกประเทศเขามีกันนะฮะประเทศที่มีนี่ส่วนมากมักจะมีความพร้อมสูงด้านเศรษฐกิจแล้วก็ดูเหมือน เรียกว่าทันสมัยมากๆในระบบสาธารณสุขแต่ไทยเราก็ไม่ได้แพ้ใครใช่ไหมครับคุณหมอเราก็ดูแลรักษาชีวิตคนไทยเราตรงนี้ เทียบเท่ากับประเทศอื่นๆนะฮะ
ตรงนี้ ใช่ครับตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าบางครั้งการที่เกิดความเสียหายเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆในทางการแพทย์มันไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าบางครั้งเกิดขึ้นได้ตรงนี้ก็ทำให้เราต้องมีกลไกตรงนี้แล้วก็บรรจุอยู่ในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับอันนี้ก็เพื่อเกิดให้ความมั่นใจว่ากลไกนี้จะอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้การดูแลพี่น้องประชาชนว่าเมื่อไปรักษาแล้วบางครั้งอาจจะมีเหตุการณ์สุดวิสัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะอย่างน้อยเราเข้าไปดูแลให้เกิดความช่วยเหลืออะไรเบื้องต้นก่อนนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเราอะนะฮะต้องบอกว่าโชคดีนะฮะโชคดีที่มีตรงนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะท้ายสุดตรงนี้นะคุณหมอจะได้อยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะคุณหมอคะในเรื่องของการขับเคลื่อนงานของสปสช.เราอะค่ะ
ก็ยัง เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าสปช.เราก็ตั้งมาเป็นบทบาทที่จะต้องมาดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับและในทุกๆปีเราก็จะมีสิทธิประโยชน์ใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเพื่อเติมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อมีความจำเป็นด้านสุขภาพเนี่ยเข้าถึงบริการแต่ก็ตามบางครั้งของเราออกมาใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะก็ยังเรียนย้ำนิดหนึ่งนะว่า
ค่ะ
หากท่านมีข้อสงสัยสอบถามหรืออะไรต่างๆเนี่ยจำเบอร์เรานิดหนึ่งเบอร์1330เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ
ค่ะ
ตลอด24ชั่วโมงหรือเพิ่มเป็นเพื่อนเราก็ได้นะครับถ้าท่านมี LINE ก็ไปที่ @NHSO ตอนนี้เรามีเพื่อนเกือบ5ล้านคนแล้วเวลาเราส่งข่าวอะไรไปใน
อืม
LINE เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะได้รับข่าวสารเราอยากให้สนใจตรงนี้นิดนึงอย่างน้อยเป็นข่าวสารเบื้องต้นที่หากท่านได้รับทราบบางทีมีประโยชน์กับท่านในการที่อาจจะแนะนำเพื่อนฝูงหรือว่าแนะนำญาติต่างๆด้วยก็ฝากตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็เรียนเชิญนะครับ1330ตลอด24ชั่วโมงครับผม
ค่ะ โอ้ดีจังเลยคุณหมอเจเด็ดครับพอดีมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งที่ฟังรายการเราอยู่นะฮะแล้วเขาก็ ฝากข้อมูลเข้ามาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะชื่อคุณเสน่ห์เขาฝากข้อความว่าภรรยาป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่4ระยะสุดท้ายชื่อว่านางอัญชลีเจียมประดิษฐ์อายุ45 ปีเขามีสิทธิ์รักษาบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลวังน้อยแต่ตอนนี้มีหนังสือส่งตัวมาที่โรงพยาบาลภูมิพลทำเรื่องส่งตัวกันตั้งแต่ 20 กันยายนเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะจะครบ1เดือนวันนี้พอดีแต่ทางโรงพยาบาลภูมิพล นัดรับเข้าโรงพยาบาลวันที่1พฤศจิกายน นะคะในกรณีนี้ สามารถเร่งรัดให้เร็วขึ้นได้ไหมคะคุณหมอหรือว่าก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะรับข้อมูลนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ถ้าฟังดูคือไม่ได้มีปัญหาว่าโรงพยาบาลภูมิพลไม่รับ
ค่ะ ใช่ใช่
เนื่องจากว่าท่านรับแล้วแต่เพียงแต่ว่าทำไมท่านนานใช่ไหมจริงๆเรามีระบบว่าถ้าท่านเป็นมะเร็งเนี่ยระยะส่งตัวจะนานเนี่ยเราอาจจะมีประเด็นที่ว่าจริงๆถ้ามีที่อื่นพร้อมเราจะนำท่านเข้ารับบริการก่อนเลยก็ได้
ค่ะ ระยะส่งตัว ค่ะ อ่า
แต่เดี๋ยวเราจะขอดูตรงส่วนโรงพยาบาลภูมิพลสักนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
บางครั้งมันมักจะมีคิวในเรื่องของเวลาคนไข้หนาแน่น
อืม
เราก็อาจจะต้องหาส่วนอื่นถ้าจำได้เราจะมีโครงการอันหนึ่งที่ว่ายกระดับบัตรทองของเราเนี่ยคนไข้มะเร็งทุกชนิดเนี่ยถ้ามีความจำเป็นต้องได้รับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อมเรายินดีจะส่งไปให้ก่อนเลย
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้คุณอนุมาส่งข้อมูล
ค่ะ
หลังไมค์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงจะให้ประสานเชื่อว่าภูมิพลยินดีจะให้บริการนะครับแต่ว่าเวลาถ้าดูว่าระยะเวลาแล้วอาจจะทำให้ท่านผู้ถามอาจจะรู้สึกเอ๊ะนานไปไหมจะเป็นอันตรายต่อโรคของเราหรือไม่ว่ารักษานานเกินไปหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีประเด็นตรงนั้นเนี่ยทางสปสช.ก็จะมีบริการในการที่จะหาโรงพยาบาลอื่นที่พร้อมหรือว่ามีการให้บริการในช่วงที่ยังรออยู่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะดูแลให้นะครับ
โอ้ต้องขอบพระคุณนะฮะท่านนายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีท่านเลขาธิการสปสช.มากๆนะฮะมาให้ข้อมูลเราแล้วก็รับเรื่องด้วยนะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอคะ
ขอบคุณครับคุณอนุมาครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะเอาละช่วยกันนะฮะคุณผู้ฟังทุกร้อนของพี่น้องประชาชนก็เป็นทุกร้อนของพี่น้องข้าราชการนะฮะต้องขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานนะฮะขอบคุณคุณหมอจเด็จสปสช.นะฮะรับเรื่องทันทีเลย